สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องปริญญาพาลุยเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับก็ อยู่ในช่วง ตอบปัญหาครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาตอบปัญหานะครับเดี๋ยว มาดูนะครับว่าวันนี้เราจะมาตอบปัญหาอะไรกันบ้างนะครับพอดีมี หลายๆท่านนะครับถามเข้ามาเลย นะครับผมก็จะไล่ๆตอบนะแล้วกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็งานเยอะนะครับไม่ค่อยมีเวลาเข้าทำคลิปเท่าไหร่นะครับเดี๋ยว ตอบเป็น ปัญหาไปแล้วกันนะครับคือตอนนี้ นะครับมีถามเข้ามาเยอะเลยนะครับผมจะเลือกขึ้นมานะครับที่เป็นปัญหาซ้ำๆนะครับเนี่ยผมเจออยู่ปัญหาหนึ่งที่ มีหลายๆท่านนะครับถามเข้ามา เกี่ยวกับปั๊มน้ำ RO นะครับที่เป็นตู้น้ำหยอดเหรียญทั่วไปนะครับหรือว่าเป็นปั๊มที่อยู่ตามบ้านเนี่ยที่เป็นที่เราใช้ RO ทั่วไปเนี่ย นะครับหลายๆท่านเนี่ยถามเข้ามานะครับซึ่งเป็นปัญหาคล้ายๆกันก็คือว่าปั๊มน้ำมีเสียงดังแก๊ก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 นะครับเหมือนน้ำไหลเหมือนน้ำไม่เข้านะครับแต่ว่าน้ำไหลออกปกตินะครับแล้วก็บางท่านนะครับก็ถามเข้ามาว่า ปั๊มเนี่ยเวลาที่ปั๊มน้ำมีเสียงดังตลอดนะครับปั๊มน้ำ RO นะครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ครับเนี่ย ครับปั๊มน้ำ RO ลักษณะเป็นแบบนี้ นะครับก็จะมีตั้งแต่50 50G นะครับ 75G 100G 150 200 250 300นะครับแล้วแต่ว่าเราจะใช้ที่ไหนนะครับถ้าใช้ในบ้านเรือนทั่วไปเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 50-75 นะครับโดยปกติถ้าเป็นตู้น้ำหยอดเหรียญนะครับก็จะอยู่ที่ 100 ถึง 150 นะครับโดยทั่วไปนะครับบางคนก็อาจจะใช้ที่ 250 300 นะครับแล้วแต่ใครต้องการปริมาณน้ำที่เยอะกว่ากันนะครับน้ำที่ไหลออกมาทีนี้ ปัญหาที่เราคุยกันวันนี้ก็คือว่ามอเตอร์มีเสียงดังเวลาที่ ปั๊มน้ำเข้าไป นะครับเสียงก็จะดังแบบแก๊กแก๊กแก๊กแต่ว่าปั๊มทำงานปกตินะครับอันนี้ผมตอบได้เลยนะครับ เกิดจากนะครับลูกยางเนี่ย ใกล้จะสึกแล้วแล้วน้ำเนี่ยมันไหลเข้าไปโดนกับตัวแกนของลูกปืน นะครับลูกปืนเนี่ยใกล้จะแตกแล้ว นะครับอันนี้ผมแนะนำเลยนะถ้าใครที่เจอปัญหาแบบนี้อยู่นะครับ คุณต้องแก้ไขโดยการเปลี่ยนซีล ด้านบนนะครับของตัว ปั๊ม RO นะครับถ้าคุณไม่เปลี่ยนแล้วปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับปั๊มตัวเนี้ยเดี๋ยวมันจะติดนะครับพอน้ำมันไหลเข้าไปเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้ลูกปืนเนี่ยมันเสื่อมนะครับเพราะลูกปืนเสื่อมเนี่ยเวลาที่ปั๊มมันหมุนเนี่ยมันก็จะติด มันจะมีตัวซีลตัวหนึ่งครับที่ใส่ด้านบนนะครับบางทีเนี่ยซีลพวกนี้มันรั่วแล้วก็น้ำเนี่ยไหลเข้าไปที่แกนของมอเตอร์ได้มันก็เลยทำให้พวกนี้มันเกิดการเสียงดังขึ้นมานะครับนี้วิธีการแก้ไขครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับเปลี่ยนซีลนะครับซีลลักษณะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย ตัวซีลนะครับ คือแล้วแต่รุ่นแล้วแต่มอเตอร์แต่ละตัวเนี่ยซีลก็จะไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องวัดหรือไม่ก็ถือไอ้ตัวซีลเนี่ยนะครับไปที่ร้าน นะครับแล้วก็ไปเทียบรุ่นแล้วก็ใส่นะครับเวลาวัดเนี่ยก็วัดทะแยงมุม นะครับแล้วก็ถอดน็อตด้านบนของหัวปั๊มออกนะครับแล้วก็เปลี่ยนซีลตัวใหม่เข้าไปซะ นะครับบางทีเนี่ยมันอาจจะร้าวแล้วก็มีน้ำเนี่ยเข้าไปนะครับมันอาจจะไม่แตกแบบไหลเยิ้มเลย นะครับมันอาจจะค่อยๆไหลซึมเข้าไปนะครับเลยทำให้พวกแกนมอเตอร์ลูกปืนเนี่ยมันเสื่อมสภาพนะครับมันก็เกิดเสียงดังขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขเนี่ยก็ เปลี่ยน นะครับตัวซีลนะครับแล้วก็ถ้าของใครที่เป็นนานๆแล้วนะครับหรือมีเสียงดังเพิ่มขึ้น แนะนำให้ซื้อปั๊มมารอได้เลยครับ เสียแน่นอนครับไม่ต้องกลัวผมก็ โดยส่วนใหญ่ถ้าผมเปลี่ยนไม่ทันผมก็เปลี่ยนครับปั๊มตัวหนึ่งก็ประมาณ900ถึง 1,000 กว่าบาทนิดๆ Lazada Shopee มีครับดูที่ตัวปั๊มนะครับมันจะมีรหัสบอกอยู่นะครับว่า GG มันจะมีตั้งแต่ 100G 150 50 ถ้าเป็นบ้านนะครับถ้าเป็นบ้านเรือนก็50 75นะครับอันนี้แล้วแต่ของใครนะครับ ที่เข้าไปเช็ค นะครับของคุณคุณก็เช็คว่าเป็น GG นะครับแล้วก็สามารถที่จะไปซื้อใน Lazada ก็ได้นะครับถ้ายังไงเนี่ยก็ลองเปลี่ยนลองทำกันดูแล้วกันนะครับ ฝากกดติดตามช่องปริญญาพาลุยด้วยครับเดี๋ยวผมจะพา มาเรียนรู้อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็มาตอบปัญหาให้กับทุกคนแบบนี้ถ้ามีปัญหาที่มันซ้ำๆกันเยอะๆผมก็จะเข้ามาตอบแบบนี้แหละนะครับถ้ามีเวลาโอเคครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ามีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์มานะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบครับผม ไปครับปริญญาพาลุย